วันนี้ผมมี5ท่าเล็กเวสเป็นการสร้างกล้ามเนื้อท้องล่างท้องกลางแล้วก็ด้านข้างถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยนะครับท่าแรก knee rest, มีเวสม้วนสะโพกม,มาทางด้านหน้าพร้อมกับยกเข่าขึ้นเหนือระดับอกแล้วเก่งหน้าท้องตอนตานด้วยนะครับ ถ้าต่อไป alternative knee raise ท่านี้ให้เราแทงเข่าไปทางด้านซ้ายและขวาสลับกันนะครับท่านี้จะโดนกล้ามเนื้อท้องด้านข้างามากๆถ้าต่อไป leg raise ท่านี้จะยากกว่า knee er raise ตรงที่เราจะยืดขาให้ห่างจากตัวเพื่อเพิ่มแรงต้านในการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องของเรานั่นเองนะครับถ้าต่อไปซ้ายเล็กเวสท่านี้เป็นท่าโปรดของผมเลยนะครับให้เราบิดสะโพกมาทางด้านซ้ายพร้อมกับยกสะโพกขึ้นมาจะโดนกล้ามเนื้อท้องด้านข้างามากๆหลังจากนั้นให้เราบิดสะโพกทางด้านขวาเพื่อฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องอีกข้างหนึ่งนะครับ ท่าสุดท้ายท่านี้เป็นหนึ่งในท่าที่ยากมากๆเลยก็คือโถทูบาร์ bar. ให้เรายกขาให้แตะบาร์เลยนะครับหลังจากนั้นต้านลงช้าๆแล้วทําซ้านะครับคลิปนี้นะครับก็บขอขอบคุณทางเอาเวกสปอร์ตแวร์เป็นเสื้อผ้าออกกำลังกายแบรนด์ใหม่มาแรงเนื้อผ้ายืดหยุ่นสวมใส่เข้ารูปแห้งเร็วน้ําหนักเบาไม่อมน้ามีให้เลือก7สีกวไซส์ตั้งแต่ไซส์ S ถึง 6XL เลยนะครับเหมาะสำหรับทุกไลฟ์สไตล์สั่งซื้อได้ที่ a d a เ e s p o r t w a r วรได้เลยนะครับ